สวัสดีครับ ผมชื่อ นายจรูญ แซ่ซี เป็นพนักงานขับรถของบริษัทนครชัยแอร์จำกัด ผมร่วมงานกับบริษัทนครชัยแอร์มา 13 ปี อายุปัจจุบันของผมตอนนี้ก็คือ 54 ปีแล้วครับ ผมขับรถประจำสายกรุงเทพมุกดาหาร หมายเลขข้างรถคือ 927-2 ครับ เมื่อวันที่ 22 สิงหาคม 2560 ที่ผ่านมาผมได้เข้าร่วมพิธี รับมอบรางวัลโครงการรณรงค์ขับรถให้ปลอดอุบัติเหตุของบริษัทนครชัยแอร์จำกัด ซึ่งเป็นโครงการที่ทางบริษัทได้จัดตั้งมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2535 ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 48 ติดต่อกันแล้วครับ และผมได้เข้ารับรางวัลขับรถดีเด่นติดต่อกันมา 8 ครั้งครับ ถ้าถามผมว่าผมขับรถยังไงให้ปลอดอุบัติเหตุ สำคัญที่สุดเลยก็คือการควบคุมความเร็วรถในขณะที่เรากำลังขับอยู่ ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผมร่วมงานกับนครชัยแอร์มา ในขณะที่ผมขับรถผมจะใช้ความเร็วไม่เกิน 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดครับ ต่อมาคือผมจะไม่ขับรถจี้คันหน้า ผมจะทิ้งระยะห่างจากคันหน้าเสมอ เพราะถ้าขับรถจี้คันหน้ามากเกินไป เมื่อเกิดอุบัติเหตุที่จะทำให้ต้องเบรกรถอย่างกระทันหัน ระยะเบรกจะสั้นเกินไป และจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายครับ สิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือการมีน้ำใจต่อเพื่อนร่วมทางครับ เราต้องมีน้ำใจต่อเพื่อนร่วมทางเสมอ เพราะการขับรถบนท้องถนนเราต้องพึ่งพาซึ่งกันและกัน การขับรถบนท้องถนนไม่ใช่เป็นการแข่งขันเพื่อชิงความเป็นที่หนึ่ง แต่ใช้ถนนร่วมกันเพื่อไปถึงจุดหมายที่เรากำหนดไว้ ดังนั้นเราจึงควรที่จะให้เกียรติซึ่งกันและกัน และมีน้ำใจให้กันเพื่อเป็นการลดอุบัติเหตุครับ ทุกๆ ครั้งที่ผมขับรถให้บริการผู้โดยสาร ผมจะต้องทำให้ดีที่สุด และผมจะต้องทำทุกๆวันให้ดีที่สุด ผมไม่เคยตั้งเป้าว่าผมจะต้องได้รับรางวัลอีกกี่ครั้ง แต่ผมจะต้องขับรถให้ปลอดภัยที่สุด เพราะผู้โดยสารเชื่อมั่นในการให้บริการที่จะนั่งรถไปกับเรา ผู้โดยสารเชื่อว่าเขาสามารถกลับไปถึงบ้านได้ด้วยความปลอดภัย ส่วนรางวัลที่ผมได้รับในแต่ละครั้ง ผมจะคิดเสมอว่าเป็นรางวัลในสิ่งที่ผมตั้งใจทำงานครับ อยากจะฝากพนักงานขับรถรุ่นใหม่ๆที่จะเข้ามาในอาชีพพนักงานขับรถโดยสาร อยากให้ทุกคนร่วมกันสร้างมาตรฐานไปด้วยกัน เพื่อรักษาชื่อเสียงของบริษัทและเพื่อเป็นประโยชน์ ต่อสังคม เพราะพนักงานขับรถรุ่นเก่าๆเขาได้สร้างมาตรฐานการขับรถที่ดีไว้กับนครชัยแอร์มีชื่อเสียงด้านความปลอดภัยเราก็ควรที่จะรักษามาตรฐานการบริการของเราให้ดีอยู่เสมอ ถึงแม้ว่าเราจะทำได้ไม่ดีกว่าแต่อย่าให้ได้ต่ำกว่ามาตรฐานการขับรถของรุ่นพี่ๆเก่าๆที่เขาได้สร้างไว้ครับ ผมนายจรูญ แซ่ซีพนักงานขับรถของบริษัทนครชัยแอร์จำกัด ผมขอสัญญาว่าผมจะขับรถนำพาผู้โดยสารไปสู่จุดหมายปลายทางด้วยสวัสดิภาพ ขอบคุณและสวัสดีครับ